คลิป Honda steed สี่ร้อย นะครับ ประกอบการขายนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มเนาะ ก็มาทำคลิปให้ชมกันนะครับ พร้อมเปิดการขายนะฮะ รถจัดทรงบับเบอร์ทั้งคันนะครับ ชุดสีทำใหม่ทั้งคันนะครับ ดำเงาฉ่ำๆเลยครับ สีเครื่องสีโครงเก็บใหม่นะครับ ระบบน้ำครับ ล้างปั๊มน้ำใหม่นะครับ ปั๊มน้ำ ทำงานปกตินะครับ พัดลมน้ำทำงานนะครับ เครื่องแห้งๆครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมครับ ถ่ายของเหลวใหม่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาชมของแต่งนะครับ มีแฮนด์แต่งตุ๊กตาแต่งครับ กระจกมองข้าง หัวกลับเนาะ ไมค์ใช้งานได้นะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะฮะ ประกับซ้ายขวาใช้ได้ครบนะครับ หน้าไมค์ใสๆเลย ไมค์ขึ้นนะครับ สีฉ่ำๆสติกเกอร์ สี่สิบแปด นะครับ เบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ดีนะครับ อย่างหน้ายังหลังยังเหลืออีกเยอะนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลย กาบมะน้ำเป็นเหล็กนะครับ ท่อแต่งเสียงลั่นๆนะครับ เครื่องแห้งๆนะฮะ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมครับ เบาะอันม้าครับ ไฟเลี้ยวสี่ดวงนะครับ งานโครเมียมแท้ญี่ปุ่นครับ รถ center ดีมากครับ center ตรงมาก แฮนด์ไม่มีเอียง ไม่มีไม่มีกินซ้ายกินขวานะครับ งานโครเมียมสวยทั้งคันนะครับ จัดทรงบับเบอร์นะครับ โกโก้เลย โซ่สเตอร์เต็มๆเหลือๆเหมือนใหม่เลยนะฮะ ควันหนาๆเลย ใช้ยาวๆเลยครับ เครื่องดีมากครับ ระบบไฟครบออกหมดนะครับ ระบบ safety ใช้งานได้ครบนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรก ไฟหน้าแต่สูงต่ำใช้ได้ครบนะครับ หาอยู่ไม่ควรพลาดครับ รถสดๆเลย เครื่องแห้งๆเลยครับ ไม่มีเยอะไม่มีซึมนะฮะคันนี้ เครื่อง เครื่องดีมากเงียบกิ๊บนะครับ เครื่อง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องสักนิดนะฮะ เสียงท่ ลั่นๆนะฮะ บึ้มๆเลยครับ ไฟเลี้ยวออกครบนะครับ เลี้ยวขวานะฮะ แต่ดังนะครับ สูงต่ำจะได้ครบนะครับ เครื่องเย็นๆนะแห้งๆนะฮะเนี่ย เครื่องเย็นๆผมสตาร์ทแห้งๆเลยนะเย็นๆเลยนะ เครื่องนิ่งมากครับเงียบมากเครื่องดีมากครับคันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ พร้อมใช้งานครับพร้อมออกทริปเลย ขี่เล่นขี่กินกาแฟขี่ทำงานได้หมดครับวันหยุด ชิลๆกับเพื่อนครับขี่คนเดียวขี่ริมทะเลขี่ แถวบ้านถ่ายรูปสวยๆได้ครับคันนี้พร้อมใช้เลยคันนี้ หัวเทียนเป็นใหม่สี่หัวนะครับ ขบงขบูล้างใหม่ครับเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่ขบูนิ่งๆเลยครับ ปรับจูนได้ปกติครับระบบเดิมๆนะครับคันนี้ จัดทรงอย่างเดียวครับ ก็ฝากไว้นะครับจะซื้อจะขายครับ Bird Speed Bike ครับ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ